คุณคิดว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อแสวงหาอำนาจ เพื่อแสวงหาความสุขของตัวเองหรือเปล่าครับ เพราะแท้จริงแล้ว คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับโลกได้อย่างสวยงาม ไม่ใช่แค่คุณเกิดมาเพื่ออาศัยโลกใบนี้เพียงเท่านั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่มีรายได้น้อย มีรายได้ปานกลาง หรือมีรายได้ระดับสูง ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไร พ่อค้า แม่ค้า พนักงานกวาดถนน ข้าราชการ พนักงานบริษัท นักการเมือง หรือผู้บริหารระดับสูง ถ้าวันนี้คุณสร้างคุณค่าในเชิงบวกให้กับโลก หรือสังคมที่คุณอยู่ให้มันน่าอยู่ขึ้น ให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้น นั่นแหละครับ คือการสร้างคุณค่าให้กับโลก มันไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ว่าคุณมีรายได้มาก รายได้น้อย มันไม่เกี่ยวกับว่าวันนี้คุณจะทำงานอะไร แต่มันเกี่ยวกับที่ว่าวันนี้คุณมีจิตใต้สำนึกมากน้อยขนาดไหน ที่จะสร้างคุณค่าให้กับโลกของเรามันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทบริษัทหนึ่ง แต่คุณเอาเปรียบลูกน้อง กลั่นแกล้งลูกน้อง ขายของไม่มีคุณภาพให้กับลูกค้า และยังโกงลูกค้าอีก และถ้าคุณยังเป็นคนที่มองหาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง คุณจงจำไว้เลยนะครับ โลกใบนี้จะไม่ได้ให้คุณค่าแก่ตัวคุณ เพราะตัวคุณเองก็ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรที่น่าจดจำให้กับโลกใบนี้ แต่ถ้าวันนี้คุณสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ โลกก็จะจดจำคุณ เช่นวันนี้คุณเปิดร้านขายข้าวแกงสิบบาท คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ช่วยคนที่มีรายได้น้อย ให้มีข้าวกินอิ่ม ให้มีเงินเหลือไปส่งลูกเรียนหนังสือ ให้มีเงินเหลือไปเติมน้ำมันไปทำงาน ให้เขามีข้าวกินได้อิ่มท้อง เพื่อจะได้มีแรงที่ทำงานต่อ คุณเป็นข้าราชการ คุณเป็นทหารตำรวจ คุณได้ช่วยเหลือประชาชน คุณทำให้เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น เมื่อเขาอยู่ใกล้ๆกับคุณ ถึงแม้วันนี้อาชีพของคุณมันอาจจะดูไม่หรูหราเหมือนคนอื่นเขา เช่นคุณเป็นพนักงานเก็บขยะ แต่คุณอย่ามองอาชีพนี้ว่าเป็นอาชีพไม่ดีหรืออาชีพที่สกปรกนะครับ คุณต้องขอบคุณคนพวกนี้ให้มากๆ ก็เพราะพวกเขาเหล่านี้แหละครับ ที่ยอมเอาตัวเองไปเปื้อนกับกองขยะ ที่มันมีกลิ่นเหม็น ที่มันดูสกปรก แต่เขาสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ เพราะพวกเขาเหล่านี้ทำให้โลกของเรา ทำให้บ้านเมืองของเรา นั้นมันสะอาดมากยิ่งขึ้น และมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ผมต้องขอขอบคุณพวกเขาเหล่านี้ด้วยครับ คุณเห็นหรือเปล่าครับ การสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ มันไม่เกี่ยวกับอาชีพ มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยครับ แต่มันอยู่ที่ตัวคุณ ว่าคุณจะสามารถสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้อย่างไร สร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้างได้อย่างไร เพราะการเกิดมาครั้งหนึ่ง คุณจะหาแต่ความสุขอย่างเดียวไม่ได้ครับ คุณต้องสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเขาด้วย คุณต้องอยู่อย่างเห็นอกเห็นใจ อยู่อย่างมีเกียรติ ไม่ใช่มัวแต่เอาเปรียบคนอื่น เพราะคุณไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลก แต่คุณเองมีค่ากับโลกใบนี้ วันนี้ใครจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ผมพี่เนทสอน mindset สวัสดีครับ